กรมการค้าภายใน ร่วมกับไปรษณีย์ไทย นำโดยนายวิทยากร มณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายใน ช่วยเหลือเกษตรกรโดยแจกกล่องและตะกร้าบรรจุผลไม้ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ชิ้น พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ เพื่อเร่งกระจายผลไม้ไทยกว่า สามพัน ตัน ลดต้นทุนและแก้ปัญหาผลไม้ตกค้าง จากสถานการณ์ปิดด่านประเทศเพื่อนบ้าน กรมการค้าภายในเตรียมบรรจุภัณฑ์ผลไม้ ดี ไอ ที ประกอบด้วยกล่องขนาด สิบ กิโลกรัม และตะกร้าขนาด ห้า กิโลกรัม เพื่อลดต้นทุนการจัดส่งให้เกษตรกรและผู้ประกอบการ โดยจะกระจายไปยังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ
นี้นะครับเป็นวันเปิดตัวนะครับโครงการความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นการความร่วมมือในการที่ร่วมมือกันในการส่งนะครับมอบกล่องไปรษณีย์นะครับไปยังกลุ่มเกษตรกรต่างๆทั่วประเทศนะครับให้แก่กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจนะครับแล้วก็ ผู้ที่ต้องการจะส่งไปรษณีย์ โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับไปยังจุดหมายปลายทางทั่วประเทศนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับปีนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราขยับตัวเลขของกล่องที่เราจะมาช่วยนะครับให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้เนี่ยนะครับถึง สองแสนสี่หมื่น กล่องนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับทุกปีปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับซึ่งจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะกระจายนะครับผลผลิตของผลไม้นะครับโดยใช้กล่องไปรษณีย์นะครับโดยที่ต่อไปนี้ท่านที่นิยมไลฟ์สดนะครับขายของขายสินค้านะครับสามารถที่จะ ไลฟ์เสร็จปุ๊บเอากล่องไปรษณีย์ของเรานะครับแพ็คนะครับซึ่งเรามีทั้งกล่องนะครับขนาดบรรจุสิบกิโลกรัมนะครับถึงประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กล่องนะครับแล้วก็ที่เป็นตะกร้านะครับสำหรับสินค้าบางประเภทผลไม้บางประเภทนะครับเหมาะกับการใส่ตะกร้าก็มีเตรียมตะกร้าไว้ให้อีกถึง ห้าหมื่น กล่องนะครับท่านเอา กล่องเหล่านี้หรือตะกร้าไปที่ไปรษณีย์นะครับแล้วก็ส่งทั่วประเทศฟรีนะครับนี่เป็นความร่วมมือของสองพันธมิตรนะครับก็คือกรมการค้าภายในแล้วก็ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งปีนี้นะครับก็จะต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งนะครับที่เรามีผลไม้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ จากผลผลิตปกติเนี่ยถึงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยตอนนี้เนี่ยผลไม้ในเขตภาคตะวันออกเนี่ยใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับแต่ก็จาก สถานการณ์การปิดด่านนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้ตอนนี้ทางกรมการค้าภายในร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะครับในการที่ช่วยดึงเอาผลผลิตนะครับจากแหล่งผลิตในเขตภาคตะวันออกซึ่งขณะนี้ก็จะมีเยอะมากก็คือในเรื่องของมังคุดนะครับกับเงาะนะครับเป็นสำคัญเอามากระจายผ่านพันธมิตรในช่องทางต่างๆและ อีกหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญร่วมงานกับเรามาตลอดก็คือทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับฉะนั้นที่เป็นกังวลว่าผลไม้จะติดหรือตกค้างอยู่ในเขตชายแดนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับช่วยกันส่งผลไม้ไปยังทั่วประเทศนะครับและก็เป็นการรองรับนะครับในเรื่องของผลไม้ภาคใต้ที่กำลังจะออกมารวมถึงในเขตภาคเหนือก็คือจะมีเรื่องของลำไยนะครับเป็นหลักนะครับดังนั้นนะครับในช่วงต่อไปนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะนะครับในภาคใต้ก็ดีลำไยในเขตภาคเหนือก็ดีนะครับแล้วก็ลองกองนะครับในเขตภาคตะวันออกที่กำลังจะออกมานะครับรวมถึงตัวอื่นๆนะครับรวมถึงส้มและก็ตัวอื่นๆนะครับตลอดหนึ่งปีต่อไปนี้นะครับท่านสามารถนะครับติดต่อทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับเพื่อขอรับกล่องได้นะครับโดยที่เราจะมีการจัดส่งเป็นล็อตๆนะครับดังนั้นเนี่ยท่านต้องติดต่อล่วงหน้านะครับแล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดนะครับสำนักงานพาณิชย์ก็จะจัดจัดส่งไปให้ท่านเอากล่องใส่ผลไม้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับขอเป็นผลไม้อย่างเดียวนะครับอย่าเอาตัวอื่นมาใส่นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับบางคนเอา เอ่อทัพพีกระทงกระทะใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอขอความร่วมมือด้วยเพราะงานนี้เราต้องการจะช่วยเหลือนะครับเรื่องของผลไม้เกษตรกรผู้ผลิตนะครับวันนี้ทาง กรมการค้าภายในนะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปต่อไม่รอเขมรแล้วครับขอบคุณครับ
ไปรษณีย์ไทยนะคะก็ทำงานใกล้ชิดร่วมกันกับทางกรมการค้าภายในมาโดยตลอดนะคะเราทำงานใกล้ชิดกันในแง่ที่ว่าเราช่วยทำกล่องผลไม้นะคะซึ่งมีเป็นกล่องที่มีมาตรฐานแล้วก็ใช้ในการขนส่งผลไม้จริงๆเพราะว่ากล่องนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกน้องๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ากล่องนี้มีรูนะคะรูนี้ก็เป็นรูระบายอากาศแล้วรูนี้ก็จะแล้วก็ตัวกล่องเองเนี่ยก็จะรองรับการกระแทกนะคะระหว่างการขนส่งได้เป็นอย่างดีฉะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมอย่างยิ่งที่เรา เราเราเราทำกล่องนะคะเรียบร้อยแล้วที่พร้อมจะส่งภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยจัดส่งแล้วก็กระจายผลไม้เนี่ยด้วยวิธีการบริการ ems นะคะซึ่งเป็นบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษเพราะว่าเราอยากจะย่นย่นระยะเวลาให้ผลไม้ที่ถึงมือผู้รับเนี่ยส่งตรงจากสวนเนี่ยมีความสดใหม่นะคะแล้วก็ถึงมือผู้รับเนี่ยแล้วก็รับประทานได้อย่างเหมือนกับว่ามาจากสวนรับประทานจากสวนจริงๆนะคะอันนั้นก็เป็นความพร้อมของเราประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าเราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะเพื่อที่เราจะ เอ่อประสานงานกันเพื่อให้มีการกระจายกล่องผลไม้เนี่ยแล้วก็ตะกร้าผลไม้เนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะคะให้พี่น้องเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆนะคะประการที่สามก็คือว่าเรามีการอบรมบุรุษไปรษณีย์ของเราพี่ไปรนะคะ <laughs> ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะหน้าตาแฉลบประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะเอ่อเป็นคนที่แนะนำแล้วก็ให้บริการนะคะที่เอ่ออย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็บอกกันว่าเราจะรับกล่องได้ที่ไหนจะส่งยังไงหรืออะไรในอีกทางหนึ่งก็คือว่า เอ่อการส่งของเนี่ยนะคะสามารถส่งได้ทั้งที่ทำการไปรษณีย์และในอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะไปรับณสวนแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากได้ของของเกษตรกรเจ้าของสวนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่เป็นแปลงใหญ่ที่มีเอ่อปริมาณของผลไม้เยอะๆนะคะและประการสุดท้ายก็คือว่าในการส่งด้วยบริการ ems เนี่ยมันก็จะสามารถติดตามตรวจสอบนะคะก็คือมีระบบ track and trace ที่จะติดตามว่าตอนนี้กล่องผลไม้เนี่ยถึงที่ไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปรษณีย์ไทยโดยพันธกิจหน้าที่ของเราก็คือว่าเราส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเกษตรกรชาวสวนนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับกรมการค้าภายในที่ให้เราได้ทำงานร่วมกันนะคะตลอดมานะคะแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับไปรษณีย์ไทยนะคะเลือกใช้บริการฝากส่งกล่องกับไปรษณีย์ไทยและในท้ายที่สุดก็คือต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านนะคะที่เปิดใจนะคะรับ ผลไม้จากสวนที่มีคุณภาพเหล่านี้นะคะเอ่อเป็นการบริโภคภายในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผลไม้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะคะก็อย่างที่ท่านอธิบดีบอกก็คือว่าผลไม้ภาคตะวันออกหมดแล้วตอนนี้กำลังกระจายไปที่ภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมรับมือในการที่เราทำเส้นทางขนส่งเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะรองรับผลไม้ในฤดูกาลนี้